มาเอาเร็ว เร็วเร็ว มา อ้าว มาสิเร็วเร็ว ไปแล้ว โอ้โห กว่าจะได้กับข้าวเนาะ ไปเลย โอ้ มาอะไรอย่างงี้ ไปไกลๆเลยลูก เดี๋ยวไอ้เขี้ยวแย่งอีก เขี้ยวแม่จะตีให้ชอบแย่ง
ห้ามพ่ออะไรเนี่ย
เขี้ยวไอ้นินเนี่ยชอบแย่ง มา ล้างมือหน่อย
ไม่ทันหิวจัด
เวี่ยงให้มันก็ไม่มองหรอก เขากินกันจนหมดแล้วมันยังไม่เห็นถุงข้าวเลย พอกับไอ้เก้งนะไอ้เนี่ย เซอร์ ไอ้นินไม่แย่งเขานะ พอแล้วนะ หมดแล้ว แม่หมดแล้ว นี่ ดู เออ อ่ะ พอแล้วนะ ห้ามมาแย่งไอ้ข้าวนะ รู้ไหม รู้ไหม ไอ้ข้าวเร็วๆ ข้าว มาอยู่ในกลุ่มในแก๊งเขา สู้เขาไม่ได้หรอก นั่น ไอ้ตัวเนี้ยมันแสบ แย่งเขาหมด อ่ะ เยี่ยวใส่อีก ห้ามกิน สุดยอดไอ้เขี้ยวล่ะ
ต้องห่อเลยทีเดียว
อย่านะ อย่าไปแย่งมันนะ ตีไอ้เขี้ยวก่อนสิ
เดี๋ยว
ดูไอ้นินมันยืนมองอยู่นานแล้วเนี่ย ไม่อิ่ม มันจะวิ่งไปหาไอ้ข้าวเนี่ย ถ้าลองออกรถมันลุมเลยแหละ ไอ้ข้าวอ่ะ ข้าวเร็ว ข้าว ข้าว
เราดำข้าไปไม่ให้เห็นเลย
เดี๋ยวไอ้เก้งอย่าว่างได้เห็นเลย
ไม่ได้มาทาง 2 วัน 3 วัน อยู่
ไปนอนกลางถนนทำไมนะ ฮะ ไอ้นิน รถมาเห็นไหม ไอ้เขี้ยวอย่านะ แม่ตีนะ เขี้ยวแม่ตีนะ ห้ามแย่ง ต้องทุ่งเลย แย่งเขาหมดเลย ต้องติดเครื่องเลยนะ ไอ้เสือวิ่งใส่เลยแหละ โดนเจ็บตัวอีกไอ้ข้าว กินช้าช้า ไม่ไปแล้ว ให้แบ่งกันกินลูก คนละถุงพอแล้ว ห้ามแย่งกัน ไปกัดมัน สงสารมันนะ ไปกัดสงสารมันนะ สงสารไอ้ขาวมันจะต้องไปกัดมันนะ รู้ไหม มันหมดแล้วแหละ ไม่ต้องไปแย่งมันนะ มันเคี้ยว ไปไม่ไปแล้ว ไป ดูที่รถบัสอะไรมายาวๆ ไม่ไปแล้ว ไอ้พวกเนี้ยคนละถุงมันก็ไม่ยุ่งกับใครเลยเนี่ย ให้แล้วก็แล้ว สามตัวนี้ไม่ได้เรื่อง
วันนี้มันต้องรัก
แดด